พี่น้อง บรรยากาศตอนสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ สิบเอ็ดโมงย่างตอนนี้ แม่หมอนสิมาเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งนำกันว่าแม่หมอนเฮ็ดกินหยังมื้อนี้ จ้าเอ เห็นบ่พี่น้อง แกงเห็ดขาว แม่หมอนใส่ปลาแดกตำข้าวเบื่อน้ำยานางใส่แล้วก็ใส่มะขามเปียกจักหน่อย ใส่เบิดเด้อเครื่องปรุงนั่นนี่พี่น้องปลาแดกเกลือแป้งนัวแม่หมอนใส่เลย ตำข้าวเบื่อน้ำยานางใส่ แม่หมอนใส่เลย จะแกงใส่เห็ดมันจะ แกงใส่เห็ด แกงใส่ผักหวานพี่น้องนี่ดิ ผักหวานอันนี้ก็ผักนางตู แกงใส่ผักหวานผักนางตูเด้อพี่น้องเด้อกินตอนเที่ยง มากินข้าวเที่ยงนะแม่หมอนเด้อ จับกล่องเองถ่ายเองพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดนางฟ้าแม่หมอนใส่ใบหนึ่งมื้อแลง เป็นหนึ่งตอนแรงแม่หมอนซื้อสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่หมดนี่สี่สิบบาท หมดนี่สี่สิบบาทหลายบ่พี่น้องสิบพันกีบ แม่หมอนซื้อมาเช้านี่ตลาดเช้า มากินแกงเฮ็ดนำแม่หมอนเด้อ ตอนเที่ยง พดแล้วพี่น้องพดแล้วแกงเห็ดแม่หมอนพดแล้ว
มันจะตาย
แกงเห็ดพดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อคืนนี้หันห้าวที่ได้เมื่อคืนนี้หัน เหนียวแตกแล้วเหนียวแตกคิวขี้ปีแตกแล้ว ดิดเบิดซิดเบิด
แกงใส่ผักหวานพี่น้องเอ้ย
แม็กเอ้ย
แม่หมอนใส่ผักหวานนะพี่น้อง เอาผักหวานใส่แล้วพดพังพัง
เตี้ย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 
พดพังพังแล้วพี่น้อง ลาได้ยังมาลา
ได้ไก่มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องแน
เตรียม่ไก่เด้อสบายดีพี่น้องตอนเที่ยง
เพิ่นได้ไก่ป่ามาพี่น้องเพิ่นได้ไก่ป่าเด้
คุณพัวได้
เพิ่นได้ไก่ป่ามาพี่น้อง
อืมตัวผู้กับตัวแม่พี่น้องเอ้ยคุณ
ตัวผู้กับตัวแม่เพิ่นยิง เอามา
ตัวผู้นี่ได้มือมือเช้านี่อันนี้หันเมื่อวานตอนกลางคืนตัวแม่นี่
เออตัวแม่ได้กลางคืน
อืม
ตัวผู้ได้มื้อเช้านี่
อืม
ได้ไก่ป่าเลยพี่น้องเอ้ยกินไก่ป่าแหละ
โอ้ ย ผลงามเลยผลมัน
ผลงานของเถาแต๊กเนาะผลงานของเถาแต๊กสีมือดีเด้อพี่น้องเอ้อได้ไก่ ตัวผู้ตัวเมียเลย <laughs> เบิ่งสละปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่ป่าเลยพี่น้องเด้อ สละเพิ่นปิ้ง เอือโพสิงไข่หัวข่ากระเทียมบ่ล่ะ
อืมแม่นแล้ว
อืม
หอมห่วยห่วยแล้วพี่น้องเอ้ย จะแซ่บเลย
กินปิ้งไก่ป่าเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ขิงก็ยังเพิ่นเลิกโรงเรียนลุงเพิ่นไปหับอยู่ให้ลุงเบิ่นเพิ่นไปหับสิบสองโมงแล้วตอนนี้ พอดีแหละขิงมากะปิ้งไก่สุกเนาะกินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วพี่น้อง แกงเห็ดขาวใส่ผักหวานพี่น้อง จามเอ็นงัวเอ็นนี่แหละอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ปิ้งไก่ปลาเด้อพี่น้องเด้อแจ่วน้ำปลามากินข้าวนำกัน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ข้าวตอนเที่ยงกันเด้อจ้าเอฟ
ข้าวเที่ยงเด้อ
ซี ที่หักทุกคนเด้อจ้า
กินกินตู
โดย
มานี่สาตูมากินข้าวน้ำเหมือนยัง
โดย มาขอฝากของอยู่แล้วมื้อหนึ่ง
มากินข้าวเป็นหมู่กันอยู่แม่แม่แม่อยู่กับลูกไส้นางแน่นี่นะคือบ่มา
ไปโรงเรียนไปสอบโรงเรียน
เออ กินข้าวอยู่โรงเรียนลูกบ่อยู่ มาพี่น้องกินข้าวนำกันใช้กินเลยอันนี้กินข้าวเจ้า
โดย
มาเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงทางลาวทางไทยข้าวนำแม่หมอนเด้อตอนเที่ยงเด้อลูกๆหลานๆหมดทุกคนเด้อแล้วก็เพื่อนทางเมืองนอกเฮ้ยแล้วก็เพื่อนทางเมืองไทยมาเด้อแล้วก็ลูกๆกันที่ว่าเขามาใหม่เนาะที่รู้จักกับแม่ใหม่เขาพากับฮู้กับแม่มากินข้าวนำแม่เด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามาเด้อล่ะเด้อข้าวนำกันเด้อเด็กซาลี่แม็กกี้
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเอื้อยเด้อล่ะเด้อจิม
กินไหม
กินโลดไม่ต้องมึงเออเป้าเออซ้อนโนด
อืม
เออกินข้าวนำกันเด้อ
อ้วนกว่าเจ้าเลยเนาะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นว่ะ
แท็กซี่ขนาดนั้น
อืม
<laughs>
<laughs> มัน
อ้วนเบ้งออกเบ้งออก
มันอ้วน
อ้วนแห้งนั่งหลากัน
ไอ้นุ่งกระโปรงมันเนี้ยมันมันจะแปดอยู่นักแข่งนักขาแล้ว
นี่อะไรนะเอาเข้ามาใกล้ๆ
โดยโดยถึงถึง
อืมอืมนี่
โดย
อยู่ไก่ป้า
ขึ้นไปป่าเด้อนี่เอา
พัวเขาได้
อืม
หมักกระปลาเขาลง
มานะเพิ่นหากินได้สองโตเพิ่นไก่ป่าตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
โดย
หัวนางหลาได้ไปยิง
บ้านเนาะ
อืมมา
แซ่บเนาะไผเห็นผู้บอนบ่
ตอนนี้ได้
จีมือเพิ่น
แกง
เพิ่นยังลดชมแน่หน่อยนึงเพิ่นลงหนัก
ใส่มะขามเปียกวันนี้ผักติ้วก็เลยใส่มะขามเปียก
ไก่แม่มันนี่เนาะ มันนี่แห้งๆเห็นบ่
ไก่ป้ามันสิใหญ่เนาะ ตัวแม่มันแห้งน้อย
ซ้ำบ่ไก่ตก
อื
หน่อยบ่ไก่ตกเลย
มไก่น้อยจะติดเจียนะ
มันก็แจ้นะ
อืม
เราก็แจ้ฮะ
ให้เอือบได้แสบได้
เนี่ยแล้ว
ไก่เตี้ยทำคือบ่เห็นเลย จะใช่ละไก่เตี้ยแม่สดนะ
มันหอดมันก็อยู่พุ่นซิ
บ่เห็นก็บ่เห็นอะไรเดี๋ยว
อ่ะอืมเออบ่มันบ่เมื่อบ่
อืมมันเมื่อ
มันเด็ดอันนี้มันมีของกินหลาย
ให้เขาสดแล้วป้าให้เลี้ยงเลยได้ปะ เอาเมื่อจับเมื่อนั้นมาคือเก่า
โอ้ มันไปใช้แล้วมันอยู่ที่นี่นะว่าน้องกินหญ้ากินหยัง
ถ้าไม่บ่เห็นสองมือหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
พระเจ้าก็หุ้งหอนๆนั่น กินข้าวมันจะบ่แน่น แน่นท้อง ตอนนี้
หลุดความตุ๋ยอยู่นี่กัน
รถเด้อข่อยข่อยรู้สึกว่าข่อยพร้อมลงในแล้วเดี๋ยวนี้
เนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่พร้อมลงแน่นบ่
กำลังกำลังดีกำลังดีสำนึก กำลังดี
อย่างนี้นอนแย่ เขาก็อยู่ดึกคือกัน ฮะ อ้วนมันกินยา บวมมันกินยา
กินยาลายอ้วน
อืม
กินยาปัวหนาเพิ่นหั้นแล้วให้มันเข้า เป็นหมึกเป็นหมึก
เศร้าเลยที่บ่ได้ไปแล้วอะ
เศร้าแล้วเศร้าเก็บเล็กแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะอืม
เศร้าแล้วดิ
มันถือตัวนั้นบุรีมันเปื่อยลามเลย
เจ้า
มันแพ้
มันลามบดเนื้อบดหนังได
เจ้าแพ้ไปคนอื่นเขาไปบ่แพ้เนาะ
อืม
ผู้อื่นเขาบ่แพ้
อืม
บ่แพ้คนอื่น
คนแล้วนั่นฝีมือคนละ
คนละที
มันก็หมดบ้านก็จะไปเก็บเบ้นเขาเป็นอย่าง บัดเพิ่นภาวะเป็นจ้ะ
อืม จำแม่ข้างขาเฮา
แต่หมดนกกระตนกระโต
อืม
ต้มอาบด้วยไม่บอกให้ต้มอาบ
อืม เอาไปหาคนหน่อยก่อน
ต้มอาบคุมืออาบคุมือ
เอาต้มอาบท้องมือ เอาท้องน้ำท้องเถื่อนมันก็บัดตัว มันก็บัดยาแหละ
โอ้ย มันต้มเทื่อละเทื่อเดียวน้ำเทื่อเดียวนะ
น่ะ
เทื่อเดียวน้ำโคกนะ
ท้องเถื่อปู่เขาต้มอาบ บัดจืดแล้ว
จะต้องเอามาต้มคุมือ
นี่เอาเจาะอะไรฮะเนี่ย
ไม่ได้พอหลุดความตุ๋ยมาเนี่ย
ส่วนไปเอาทาง หน้าบนมันสุ่มๆมันมีหญ้าประดงหมดลิ้นเนี่ย
นายกนายังฮะ
งานนุ ไปมะขามต้มมันสุ่มๆอาบ
มีแต่แนวแซ่บ
กินไง
กินได้กินได้
ๆโดยโดย
เป็นอะไรกินซึ่งกินซึ่งอยู่นี่กินพังอย่างนี้
เอาไม่ได้แนวแซ่บๆค่ะ
ไม่อยากเลยแซ่บคือ
แซ่บโดยเอ้า
คือกินซึ่ง
แดนตุ้ยอยู่อดเขา
อื
กิน
ม
แล้วบ่อยากตุย
ไม่อยากตุ้ยน้ำหนักน้ำหนัก
ย่านตุ้ยไปซะ
ไปก็เบียดปึ้งเนาะ
ขึ้นสี่กิโลนะ
น้ำหนักเขาหาสิบสี่เลยนี่
การตุ้ย
น้ำหนักเขาหาสิบสี่เลยเนี่ย
กินจงเลยดิ
อือปกติมีแต่สี่สิบหกสี่เจ็ด สี่ปอโต้
นี่แหละบุ
อึ่งออกอึ่งออก มันไข่เบิดเลยนี่ เรื่องอ่ะ
ไปหกสิบห้าลงโลหนึ่ง ตอนหกสิบหก ตอนนี้ลงโลหนึ่ง ไก่แก่ได้ได้นี่ หยาบ
ง่าย
อืม
ไปคนเดียวบอก
แบกหมู่พวก
อืม
โอ้ยคนเขาดงนะเป็นหมู่มันจะไปผู้เดียว
ใส่เหี่ยวอัน
ว่า
อืมเขาติดแบบหากินได้แล้วก็ปวดนะ
โดย
มันได้เลยอยากไป
สามมื้อสามคืนแล้วบ่ได้นอนค่ะ
ป้าต้องบอก
กลางคืนเขาไป
นั่นใส่แห้วเห็นใส่แห้วตูนน้ำเลย
ไปพบ ไปแห้วกลางคืนกลางเว้นไปยาม กลางคืนไปพบ กลายเป็นหมู่ สี่ห้าคนผม เกิดนะ
นั่นละ อยากอ้วนเขาก็อยากอ้วนกันมากิน กิน มันว่าลูกจะดึกเนาะเขายังอ้วนเนาะอืม
มันจะเศร้าออกกำลังกาย
หอนแอลเดีหอนอ่อนหอนไอ้ฮารุฮู
แม่นบ่เต้นสิ
อืมไปได้ ออกกำลังกายจะดึก
มันบ่คือเฮาบ่หูเด้อเก่าเอ๊ะมันจะรอเหือออกไขมันมันออกเมื่อ
มันเบิ่งให้ลูก พอแม่ทายไปสามนาทีกว่าเลยนะฮะ
ได้น่ะ
เบิ่งทุกคนเพื่อความมั่นใจ
มันตายดิ มันไปเบิ่งหาโลด
อ่าคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครต์ให้ส่องน้องน้ำเคียงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
ลงน้ำอันนี้
อย่าลืมผากส่องสาลีตาแว่นเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลินเสนอกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบาย
บ๊ายบา ย